มามามานั่งก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊เก็บโต๊ะให้ ทานอะไรดีคะ อาหารตามสั่งหรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ
เจ๊ครับคือ ผมขอกินข้าวฟรีสักมื้อจะได้ไหมครับเจ๊
เออ หมายความว่าไงคะ
คือผมลงดอยมาหางานทำในเมืองนะครับแต่จนถึงทุกวันนี้ผมยังหางานไม่ได้เลยครับแล้วเงินที่ผมมี ก็หมดไปแล้วครับเจ๊
ไม่ได้หรอกค่ะ ร้านเจ๊ก็แค่ร้านเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตอะไร อีกอย่างเจ๊ก็ยังไม่เคยให้ใครกินฟรีด้วยอะ
ขอบคุณมากครับเจ๊ ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยน้อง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  เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
ขอบคุณมากครับ
นั่งก่อน
ครับ
มันมีร้อนร้อนซีนซีน เสร็จแล้วเอาไปให้พี่เขานะ เดี๋ยว เอาแคบหมูให้พี่เขาด้วยเอาไป
โห ก๋วยเตี๋ยวนี้ให้เยอะจังเลยอ่ะพี่ เยอะขนาดนี้แค่หมูไม่ต้องแล้วแหละ พี่ไม่ต้องทำตัวเป็นคนดีไปหน่อยเลย อ่ะ กินซะสิ
ขอบคุณครับ
พี่ป๊อป เดี๋ยวถ้าเขากินหมดแล้วอ่ะ รีบไล่ไปเลยนะ กลัวจะรบกวนลูกค้าคนอื่นอ่ะ
ครับ โอ้เอาสเกียงเลยเป็นไงอิ่มไหมเอาอะไรเพิ่มไหม
โอ้พอแล้วครับเฮียอิ่มมากเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับเฮีย
อิ่มก็ดีแล้วยังไงก็ขอให้ได้งานนะแต่ถ้าไม่ได้งานน่ะก็ มาร้านเฮียได้เดี๋ยวเฮียให้กินฟรี
ขอบคุณมากเลยครับเฮียเฮียนี่ใจดีที่สุดเลยครับ คือ ผมขอยืมเงินเฮียสักหน่อยได้ไหมครับ
พวกเราใจดีให้คุณกินฟรีนี่ไม่พอใช่ปะ นี่ได้คืบแล้วยังจะเอาศอกอีกเหรอ
มันไม่ใช่อย่างที่เจ๊เข้าใจนะครับ คือผมเนี่ย มาหางานทำตั้งนานแล้วครับหลายวันแล้วยังไม่มีงานทำเลยแล้วเงินที่ผมพกมาก็หมดไปแล้วครับก็เลยอยากยืมสัก500เพื่อประทังชีวิตต่อครับ ถ้าเกิดว่าผมประสบความสำเร็จหรือว่าผมมีงานทำเมื่อไหร่ผมเอามาคืนเจ๊อย่างแน่นอนครับ
อืม งั้นก็ ทำสัญญาไว้ก็แล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไปเอาสัญญาหน่อยครับ
พี่ป๊อป เมื่อกี้หนูลืมขอถ่ายรูปบัตรไว้อะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกจ้า พี่เชื่อว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมานะ ไปทำงานต่อ ซินจ๋า พี่ทำงานบ้านเสร็จหมดแล้วนะเสื้อผ้าก็ซักแล้วด้วยปั่นแห้งละเอียดเลยตากแล้วด้วย
มาแปลกนะเนี่ยวันเนี้ย
แล้วก็ <laughs> ไอสัญญายืมเงินพี่ก็ปั่นซะละเอียดเลยอะ
ไอพี่ป๊อป โอ้ยทำไมมันโทรไม่ติดนะ โอ้โหใช่เบอร์นี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย พี่ป๊อปเพราะพี่อะทำสัญญายุ่ยหมดเลยเนี่ยหนูดูเบอร์ไม่ออกเลยอะ วันนี้ก็ครบวันที่สัญญาครบกำหนดแล้วด้วยอะ
เอาหน้านิสัยเขาคงไม่แย่เหมือนหน้าตาหรอกหรือถ้าไม่ได้ก็คิดซะว่าทำบุญแล้วกันนะไม่แน่นะเดี๋ยวเขาอาจจะมาตอนเย็นก็ได้เขาติดงานอยู่หรือเปล่า
งั้นถ้าเขาไม่มาหนูหักจากพี่นะ1,000
เอ้า มาจากไหนอีก500อ่ะ
ก็ดอกเบี้ยไง
เฮ้ยจมูกโตนะจมูกโตทำกูซวยแล้ว
เจ๊ครับ ผมขอกินข้าวฟรีสักมื้อจะได้ไหมครับเจ๊
มันมีร้อนๆซิน โอ้เอาสเกียงเลย มาร้านเฮียได้เดี๋ยวเฮียให้กินฟรี
ผมขอยืมเงินเฮียสักหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยไอ้จมูกโต นี่ไงมาแล้วไง โห แต่งตัวดีนะเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ
ว่าแต่ได้งานยัง
ได้แล้วครับนี่ครับผมเอาเงินมาคืนก่อนครับ และนี่ครับ ผมเป็นเซลล์ขายแมคคาเดเมียนะครับนี่ครับผม
เฮียป๊อปแมคคาเดเมีย
ใช่ครับผมเอามาฝากคนละแพ็คครับนี่ครับ นี่ครับเจครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสผมในครั้งนั้นถ้าไม่มีพวกเฮียแล้วก็พวกเจ๊ช่วยไว้เนี่ยผมเนี่ยโอ้คงไม่
เฮียไม่ได้เจ๊
อ๋อถ้าไม่มีเฮียกับเจ๊ช่วยไว้เนี่ยผมก็คงน่าจะดีกว่านี้ครับอ๋อไม่ใช่ผมก็คงน่าจะตกต่ำกว่านี้ครับยังไงก็ต้อง
เฮ้ยอะไรกินข้าวมายัง
โอ้เฮียนี่รู้ใจผมมากเลยนะ
กินมาแล้ว
<laughs> ผมขอสองชามครับ <laughs> ครับ
ได้เลยเดี๋ยวเฮียจัดให้
ขอบคุณมากครับ
ช่วยชีวิตเฮียไว้ไม่งั้นเฮียโดนแล้ว